ขอบคุณครับ
มันบ่มัน มันยังบ่เหมือน
เอาก็บอกว่าพักแล้วเนาะ
เอามา
อ่ะเอาบ่เอาบ่
เฮ้ย
บ่เอาป่ะนะ
เปล่า เฮ้ยเฮ้ยมา
เอาอันนี้เอาอย่างเอาบอกกลูกไผ่น้องก็มาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องถ้าน้องนั้นมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่า
ผิวขาวๆสูงยาวอาลาดปาดทั่วปาดมันกระตาอ่อนตอนทำเห็นแต่ละยังละอ่อนตั้งแต่น้อยสิขอเดิมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอเดิมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามมาแล้วมีแฟนแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาใดบอแล้วนะ
เอามาน้องมาไม่เป็นพันยาของพี่ได้ไหม
ว่าไง
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วก็ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำ
เด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องที่บ่แห่งสมองอาชีพาไปเที่ยวข้างน้องคนเดียวพาไปใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่นอนในนี่นาเฮ้ยละนาพี่นอนในนี่นาพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ อ่ะซอยซอยพี่น้องฟังซอย ผู้สาวนาฮาดผู้หูจักระเบียบวัฒนศิลป์ บัดพ่อจะถึงต้าวหยองจับแก้สิน นี่ละเอลที่จี
จังสี่ก็ว่าซอยเนาะ
มา เฮ้ย
สวัสดีพี่ต้อยนะครับ
เอาฮันนี่ เอายังเอาบ่กระลูกไผ่น้องสมุสวยแท่ละน้องมางามแท่ละน้องแท่ละน้องละมีแฟนแล้วไปนี่เราไปละมีแฟนแล้วไปเอาไม่คนรอซ้ำอายเอาบ่
ไม่
บักบ่
คือ
เอาไหม
บอ
เอาเปล่า
ผิวขาวๆสูงยาวอาดลาดบาดทั่วบาดมันไม่ตาหอมซ้อนสักวันเห็นแต่ยังลาอ่อนเห็นแต่น้อยจะขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยจะขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่แล้วนะ
มา มาเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย่โย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้
เธอไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิไปสมองสิพาไปเที่ยวข้างนอกคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนะพี่นวลในนี่นะนั่นละนะพี่นวลในนี่นะพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้
อ
หากจริงแท้
เฮ้ยมา เอาไปกันต่อไปกันต่อ แม่ห้างแม่ห้าง อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเห็นหน้าสงสัย เฮ้ย ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้ไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของจอกเงินก็เคยครอบครองกับปล่อยให้น้องไปได้ไงกันเอาของคนเดินก็ปล่อยให้น้องไปได้ไงกันจากนั้นนางยังหิมใจก็เลยก็เรื่องหัวปันสุดท้ายเขาคงอยากลาดาวไฟนะพันพัวพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้าเรียกว่าสาวๆนักเรียนมอ
โอ้นออันนี้ตอนจอจะนำเท้าแม่ห้างก็ย้ำคำแม่เอ่ยคืนแรงกะตามมันธรรมดากะคืนแล้วนั่นนั่นเอ่ยเลยแต่เห็นบ่ละพ่อว่าก็เป็นตาค้ากับไพ่ห่างใจไว้ก็บ่ฟังน้องเอ่ยไอ้คงเชยแม่ห้างคนใหม่
สวัสดีพี่ชมพู่อีกรอบนะครับ
สบายใจได้เคียงได้ไก่ได้พูดได้คุยเว้าสุยสุยแม่ชมพันดวงละหูเลยเนาะเรื่องยังถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ขาคือการมองสบตาเจ้าคงมาคองสิ่งดีเนาะก็เลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิย
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างที่เท่าตาคงเป็นหนึ่งในรักทะเลแก้วตาถึงมีอะไรที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ม ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
เอ้ยโอว่าตาแม่ห้างไอ้นางนี่ดังอีดีอีลีเดอสมปากกานั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะได้ถึงจอกถึงจอกถึงจอกจอกจอกมาถึงจอกถึงจอกถึงจอกจอกจอกเรื่องไหนมาไล่คนกระตามสร้างมันบ่หังกันสร้างมันบ่หังจังได้พอได้น้องพี่อยากห่วงชีวิตกับแม่ห้าง อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างที่เศร้าตาคงเป็นหนึ่งในรักทะเลแก้วตาถึงมีอะไรที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
มือโอว่าตาแม่ห้างไอ้นางนี่ดังมีดีลีเดือสมปากกำนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเต่ายองเจาะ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 เต่ายองเจาะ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 เรื่องใหญ่มาเล่คนกระตามสร้างมันบ่พังกันสร้างมันบ่หังจังได้พอได้น้องพี่อยากห่วงชีวิต
กับแม่ห้างกันแล้ว
เอาไปกันต่อไปกันต่อ ไปไหน
กับ
อย่าพากา สวัสดีครับผมสวัสดีน้องอัธนากรระเบียบวาทะศิลป์รายงานเหนือรายงานตัวนะครับผมกับพี่น้องชาวอุดรธานีสุขุมสุขนนะครับผม
ไอ้บ้านไงนี่จะมาอันผลไม้อีหยังนี่
ฮะ
มางานนี่จะมาผลไม้อีหยังนี่
เอามางานนี้ก็มาแบบทุเรียนละเนาะ
อ๋อทุเรียนอยู่จันทร์คุณแม่สิ
เอา เอาเอามางานอย่างนี้
อ๋อมางานเกษตรนี่เมืองเหนือนี่
อ๋อเกษตรเมืองเหนือ เอาเราเราไปเหนือรอบที่แล้วนี่ยองกินผลไม้อย่างบ่อยู่เหนือนี่บ่
มะกอกไง
<laughs>
บ่บ่บ่อันไปเห็นมังงอก่อนเลยเห็นลำไยก็เลยแวะไปซื้อ
บอกว่าอุตรดิตถ์ บอกว่าอุตรดิตถ์แล้วแล้วไปมีอย่างอีกบ่
อันทุเรียนรับแร่มั้งทุเรียนรับแร่อาจจะมีอยู่ครับ
มีอย่างอีกอย่างอีกอีกอันนึง
อย่างอีกอันนึง
อีกอันนึง
นี่อย่าง
ตั้งอยู่นี่เลย
อ๋อลินจี
โอ้ย บักลำไย
ลินจีกับมีโอเมนจี
ครับผมก็ขอบคุณพาณิชย์จังหวัดลำพูนด้วยนะครับผมที่จัดงานดีๆให้ เพื่อนๆพี่ๆแม่ๆน้องๆพี่น้องชาวอุดรธานีได้มาสนุกในงานนี้ด้วยนะครับผม
ครับผมกับวันนี้กับมีชั่วโมงหนึ่งนะครับที่มันเอกอะ เมื่อยแห้ง <laughs> แต่กับว่าเป็นยังครับเพื่อมาหาพี่น้องนะครับของทางอุดรนะครับก็ดีใจนะครับที่ บางคนก็บอกว่าเจอกันปิดวงนะลูกนะเสียมีงานมีนี่มากก็ได้มาหากันที่เก่าครับผมก็ขอบคุณครับไอ้บอกก่อนไปกินน้ำก่อน เอาบอกค่ะ
เบ้าหยัง พี่น้องเพิ่นอยากม่วนแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับทุกคน
สิบห้าพี่น้องนะครับผมเปียวคุณต้องแพ้ต้องกันวันนี้ครับ
นะฮะลูกไม่กี่ตัว
เอาแบบ พี่พี่
บุญบังไฟแบบแหง
มาเฮ้เฮ้เฮ้ ขาจังหวะเล่นหรือขาจังหวะเล่น โอ้จะดอกสะแบงบ่ถึงป่าแดงก็ร่วงก็โรยคนบ่ตกบ่โหยก็ถึงเวลาบ่ป่าหัวคน คนที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ ละนอ ทินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังเฮายังดวงก็ยังตุ้มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันมากเพียงใดโอ้ฮะโอ้ละนอ จากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย คืนวันมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟเอาถือยุติให้พาไปลองอีหยัง จะเป็นคนพาไปลองเด้ คืนวันมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตกอ่อนผ่อนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งมาแกงเป็นน้อยตกไว้อวยมาไว้เป็นหวีโอ้โอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแต่มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาเหมือนกันสักครากลับคืนมาเหมือนต้องสักทีโอ้โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ กระช่างว่าสาวสำน้อยสงกะนายังคอยเจ้าบ่เตาคิดฮอดเด้จนว่าใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้า
สวัสดีพี่หมอกวงครับ
ไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันที่ก่อนอายนั่งหำฮอดน้ำเจ้าเด้ออายนั่งหำ
ฝนถ้าจะตก ตกแน่นอน
คิดถึงเจ้า ปีหน้าเขาบ่ต้องลองหรอกเขาเป็นตลกซะ
สวัสดีกำนันตี้นะครับ
ตลกจากสองชั่วโมง คนจะเบิ่งเขาบอก มา ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย คืนวันมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งมาแกงเป็นน้อยตกไว้ไว้มาไว้เป็นหวีโอ้โอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาตุ้มมันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาเหมือนกันสักครากลับคืนมาน้อยต้องสักทีโอ้โอ้ โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ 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 โอ้
เริ่มซ้ำน้องเริ่มซ้ำน้อง
ก็มีแต่เพลงสูงๆเนี่ย
ผู้ใดอยาก
เบิ่งจากปางฟ้ากำไป ทางอีสานกินหอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ยามมือได้ฟ้า ห้องหวนอยู่ทั้งบน
แนมฝนหำย้อยแดดค่อยๆยามมือแลง ตอกคำแพงคือสิกุมใจสับสน ถ้าก่อนลา ถ้าอายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองหมดเลยหัวใจ
อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีงานเมื่อไร ไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้า กี่ฟ้าเงาเรียงราย น้ำตาอายไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายตางอายเอินสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ
งานเจ้าเด้าได้สองร้อย เป็นแต่เด้ายุสนะขอบคุณครับผม ที่ว่าเก่าเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไป ไล่ตา
อายเอินสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ
อย่าลืมระเบียบวาทะศิลป์เด้อ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เจอกันนะครับผมที่ลานคนตังเปิดวงนะครับ มา เฮ้ย หกสิบยังแจ๋วสามสิบ ควันตาละน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุหกสิบ สามสิบละทำไมยังสวย
ยังติ่งยังทึงตึงตังน้องเอ๋ยเขาจังเขาดังอโมย ยิ้มยังหวานเสียด้วยบ้าป่วยยังมองตาแป๋ว
โทษใครจะเชื่อว่าแม่บนเรืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าเจีย
โอ้แม่มาเผาเนื้อกันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูสิยังส อย
บ่มีแค่สามสิบนะฮะนี่ เท่าไหร่ มีแต่สิบแปด แม่จะบอก
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล
เฮ้เฮ้
้ วสามสิบยังแจ๋วแจ๋วซะจนหน้าเก
โอ้แม่มาพาเรือตัดตาน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสาม โอ้แม่แก้มสองเย็นสามสิบดูสิยังสวย เฮ้ มา อ่ะเริ่มหกสิบเริ่มหกสิบ
ลืมหมดสิบลืมหมดสิ บ
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะผู้ใดเดินผ่านไปเดินผ่านมาแวะก่อนก็ได้นะครับผม เฮ้ย
เชื่อ
กับบูธกิจกรรมของเรานะผมด้านหลังเลยนะครับผมฝากสนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณครับ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาโชมากักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ละนา
เฮ้ยเฮ้ยมา
กางเกงรีวายซื้อมาแต่ไสเนาะ
เกงลีวายซื้อมาแต่ใส่เนาะอาย
เฮ้ย
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่เนาะอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นนอนน้องเฮ็ดแล้วอยากหัวดอ
มา
คงสีเย็นนอน้องเฮ็ดแล้วอยากหัวดอโอ้พระคุณรูปหล่อ
ว่ายังไง
ลืมหัวสิบลืมหัวสิ
สวัสดีปู่บักโซนะครับ
บโอ้ละนา
เฮ้ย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 
ลืมลืมลืมหมดซิป
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ฮะโอละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เฮ้ยเฮ้ย
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาโชมากักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่เนาะอายกางเงลีไว้ซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พระคุณโลภหลอ
ว่าจังไหน
ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา
ฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ฮะโอลาลา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  อันเพื่อนบอกว่างานเดี๋ยวแบ่งเครื่องกันมันบอก
พอได้ล่ะ
เอา เอ้ยได้อยู่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จบไปแล้วครับผมกับตลก part ที่สองครับ ขอบคุณพาณิชย์จังหวัดลำพูนด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับงานนี้นะครับผมที่ ให้พี่น้องอุดรนะครับผมได้มาร่วมสนุกสนานนะครับผมกับงานเกษตรเมืองเหนือนะครับผมใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ฝากอุดหนุนสินค้าทางด้านหลังด้วยนะครับผมสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ผลไม้ขึ้นชื่อนะครับผมทางเมืองเหนือไม่ว่าจะเป็นบักลำไยไม่ว่าจะเป็นบักเงาะไม่ว่าจะเป็นโอ้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมยังไงก็ฝากพี่น้องเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมไปกันต่อเลยครับผม
เอามีอีกเดียว
มีอีก ห่างมาปิดเท่ากับเมื่อนี่ ช่วงสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง มามวนน้ำกันด้วยครับผมภาคสุดท้ายแล้วนะ